มาครับพี่น้องมาลงหนองเก่าครับหมุนครับ เขตสุวรรณครับพี่น้องบ้านหนองเข็มจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาลงหนองครับ
ไม่เจ็บเขามาแล้วเนาะ
มาแก้มือครับหนองก้อนบ่ได้ปลาครับมาแก้มือหนองนี่ว่าซั่นว่า สิมีปลาบ่ครับเบิ่งเบิ่งกันเด้อบาด เบิ่งแหแรกครับหมานบ่หมาน นะครับ ผู้นำทีมงานจริตคือเก่าครับ สามสหายครับพี่น้อง ครับผู้นำจริตครับ มามาแก้มือน้องนี่ว่าสั่นเพิ่นว่าหมานบ่หมานครับ บัตรราคาสี่ร้อย สองร้อยครับพี่น้อง ราคาย่อมเยาคือเก่า แต่ว่าปลาสิหมานบ่หมานเบิ่งไปนำกันบาดนี่ เบิ่งรถครับปลาครับเป็นบอล เหียบกินใบไม้พี่น้อง ครับปลาเพียฟังอยู่ ครับบรรยากาศรอบหนองครับ โอ้บ่อนแล้วครับพี่ครับรอฟังครับพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันเลยบาทนี้หมานบ่หมานครับ เอามาแล้วครับเฮียแรกบาน เอาครับบ่เปิดครับเหงาก่อนเลย
วัดไปบ่ดีบ่ใครมีคนเลย
โอ้เฮียแรกบ่พอกมาเลยพี่น้องวันนี้เหงาน้องเดียวครับ
วัดไปตกตกกัน
ใส่ครับฟังบานโอ้
มันเลิก
เหงาสร้างตีเหงาเหงา เอาครับตลอดรุ่นครับ
สามโมงสาม
โอ้เอาละครับสร้างสร้างไพ่เหียขึ้นแล้วพุ่น เอาครับ รุ่นทะรุ่นครับทะรุ่นเหียแรก เอามาแล้วครับไปฟังกับพ่อเหียฟังกับพี่น้อง เอาครับ โดดออกจากแหกะมีพี่น้องบาทเนี่ย เอาขึ้นครับงัดขึ้นงัดขึ้นเหียแรกบาทเนี่ย โอ้เป็นยังครับคือไพ่บึ้มบึ้ม โอ้ไพ่เงาเลยบาทนี่รอฟังไหม มันป่าเข้าแล้วครับ ครับเดี๋ยวโห่ครับเดี๋ยวโห่ครับน้องโอ้ขึ้นแล้วครับ โอ้เป็นไพ่ไพ่เป็นฟดกันเลยครับพี่น้องปลาเขาถือแค่ครับผมครับ ไพ่บึ้มบึ้มเลยครับ อ่าครับแหแรกเชียงสร้างขึ้นแล้วครับ โอ้ ปลาสี่ตัวห้าตัวแล้วครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งโซนปลาพี่น้องบาน มันมาครับโซนทั้งนี้ครับ นี่ครับมุมกว้างครับพี่น้อง นะครับสิพอได้แก้มือบ่พี่น้องบาท บาทราคาสี่ร้อยสองร้อยครับ ครับ บรรยากาศรอบน้องครับพี่น้องคนบ่เตรียมน้องมาไหนมื้อนี้ โอ้ลงท่วมกันหลายน้องครับมื้อนี้ ครับ ครับแหฟังครับโอ้ปลานิ่นครับปลานิ่น บัตรจองตัวเลยครับพี่น้อง อ่ะครับ รุ่นแหฟังกันละบาด มาแล้วครับเฮียฟังครับปลานิ่นครับโอ้ใส่สวยครับใส่สวย ไปครับย่างไทยไปเรื่อยพี่น้อง โอ้ เมื่อกันนะครับส่วนทางปลาเป็นจังไดนี่ โอ้ครับมันอยู่ครับมันอยู่ นี่ครับปลาครับ โอ้โห นี่ครับตัวละสองโลเพิ่นว่าครับ <laughs> ก็ได้ป่นได้แก้วอยู่ครับพี่น้องส่วนทางปลาก็ถือก็ ฟังได้เนาะเส้นลิตาพัฒน์ครับ แก่มืออะไรบ่ครับน้องเนี่ย น้องก่อนแปดร้อยครับ แค่ละแปดร้อยน้องนี่สี่ร้อยครับ แก่มืออะไรบ่บาทมาเบิ่งนำกันนะครับ โอ้ยฝนก็ตกว่าฝนพี่น้องบาทนี่
น้ำน้ำน้ำ
บ่ได้คันห่มใหญ่มานำ
เนี่ย ใช่บ่ พี่น้องเอ้ยฝนตกด้วยวันนี้
โอ้มาแล้วครับรอฟัง เห็นว่าเพิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวไปดู ไม่มาที่ไหน โอเค
นะครับรอรุ่นต้นไผ่กันนะ โอ้ไผ่แห้งเลยตัวนี้ ฝนดีครับฝนดีโอ้ ปะยังปะสอยบ่เช่นสั่ง มีแต่เนาะ เอารุ่นเช่นสั่งครับรุ่นรุ่นรุ่น คือบ่
อุ้ยอันนี้บอกซื้อมันเหมือนกัน เปิดเป็นปลาใหญ่
รุ่นครับรุ่นรุ่น ว้า มาครับรุ่นเส้นรีบกันนะ วางนะครับขึ้นโอ้เสียบ กี่ตัวหาตัวถือกลม มานายกโซ่นะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วสนิทราชพัฒน์เห็นแล้ว อย่างมานั่ง
อืม มา
นะครับรุ่นเส้นตีมันก็นะวางไหนครับสร้างตี งัดบ่ โอ้พอได้ปวดนะครับ
อ่า
โอ้ยมันจะเรียกแต่น้ำบ่
อืม
นะครับบรรยากาศรอบน้องครับตาฟังจากหกน้อยได้พี่น้องเด้อ หกครับตาฟัง ครับ ต้นไม้หลายครับ คนบ่เต็มน้องมาได้มื้อนี้ ลงท่มกันไล่น้องครับมื้อนี้ อ๋อครับขึ้นจอมขึ้นจอมถึงกับขึ้นจอมเลยพี่น้องบ้าน จังไต่มีจักตัวบ่ กับเฮียฟังครับพี่น้อง อ่ะรุ่นเจียนสร้างคือเก่า บ่มีครับบ่มี อ่าครับเซียนตีเล่าขึ้นแล้วครับบาทนี่ อ่ะสลิดงานขึ้นบ่บาทพี่น้อง รุ่นครับรุ่นรุ่นวางได้ครับเต็มเผาวะ โอ้ครับพอได้ปลดอยู่ครับ ปลานิ่นครับปลานิ่น ว้ายฝนกับตัวครับพี่น้อง ไทยทำกลางสายฝนครับนี่ ความชุ่มชื่น ฝนดีครับฝนดี ครับบรรยากาศเนี่ยฟังพี่น้อง อ่าครับไปเบิ่งป่าไงมันได้ป่าไงต้น เกมครับเกม โอ้ได้อยู่รอฟังครับนี่ ครับ มาครับมานมานมาน ครับไป นี่ครับก็ได้เฮกันนั่งครับ ถือไปไงบ่ ว่าแล้วครับสร้างปีงานขึ้น โอ้ครับปลาจีนปลาจีนเก็บอีกแล้วสร้างตีเฮ็ดอีกแล้ว สร้างตีงานขึ้นแล้ว บ่มีครับบ่มีบ้านนี้ อ่าฝนตกคงก็เศร้าพี่น้องครับ อุ้ยว่าแหลนเนี่ย
โอ้ต้อมันไม่ต้อ ไปต้นใหญ่จอย
โอ้ครับได้อยู่ครับ ฟังครับฟัง โอ้มันต้องก็ได้
สองตู้แม่นบ่
มันจะครับมาครับเดี๋ยวฟังมา สองครับสองครับ โอ้เรียกแต่น้ำต้น เอาของเหียครับของเหีย วางไหน โอ้ของแท้ต้นนั้นอสรพิษต้น <laughs> ต้องพกครีมครับพกครีมครับรุ่นนี้ ปลาปึงครับ มีพิษเด้อรุ่นนี้ ผู้แพ้ต่อตายกันนะครับปลาปึงนี่ แก่บ่อย่างครับแก่นไม่ดูฝนท่าครับ มา วางไหนเส้นเลือดพ่อจักปึงหรอไป โอ้สร้าง ขึ้นข้างเลย เอาละครับเส้นเลือดกัดกันแล้วเกมบ่ บ่มีครับบ่มี นี่ครับรุ่นมันฟังโอ้มันอีกแล้วครับ
กันยังว่า เข้าสีมัน คันได้เอาเหอะมื้อนี้ซอยกัน
เก็บรายละเอียดครับบัลละตัวสองตัวพี่น้อง นะครับเก็บรายละเอียดบัลละตัวสองตัว เบิ่งครับเส้นเลือดกันนะงัดขึ้นลงมาเลย โอ้ครับโอ้ หลายครับเส้นเลือดมัน ถือฝูงครับถือฝูง
นี่ได้เสือกของเนาะซอยดึง
โอ้มานะครับมันอยู่ มาละตัวสองตัวอยู่ เขียนรายละเอียดมันอยู่
ว่าใครแน่นเป็นปลาเลี้ยงเป็นปลาธรรมชาติบ่ได้เลยเหรอ ทำไมก็เขาเลี้ยงแต่เป็นปลาคอปลาดุกบ้านเฮา
แม่นครับ
เออ นี่มันเป็นปลาเลี้ยง บ่ได้อยู่ล่ะ
รุ่นเส้นลีดครับ โอ้ มันเก่าบางเส้นลีดครับน้ำแต้มหมูครับน้ำแต้ม มีบ่ โอ้ปลาตะตัวสองตัวเก่าพี่น้องมันเก่าครับ แหแดงครับ
ปลาละตัวต้องมีใครอยู่มันได้ วันสิบเที่ยวสิบตัว
นะครับ ปลาตัวสองตัวครับเก็บรายละเอียดรอฟังพี่น้องไปเรื่อยๆครับ ไปกินไงครับไปกินไง เกมครับ ตายฟังอยู่ที่แบบ ไปกิน โอ้ตายแห้งไว้พร้อมต้น ว่าแล้วตายแห้งทีบ่บาดนี่ โอ้มันครับมันมันมัน โอ้ไปกินใส่สามสี่โลพี่น้อง ว่าแล้วจะบอนครับจะบอน บอนคือเกม ครับรอลุ้นครับ ว่าป่าขอพ่อพี่น้อง วางไหนลุ้นไปน้ำกัน มาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วไปยังหรอ อ๋อหมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว วางไหนครับ นี่แล้ว โอ้ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ เอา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  เอา ครับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฟ้าห้องครับโอ้ขาดดมอะไรครับพี่น้องอันตรายแห้ง เราอยากติดตัวสาวครับ